สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแซมซ่าชาแนลครับผม อ่าวันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งนี้ทุกคนนะ เฮ้กระปุกน้ำมันหยอดโซ่กึ่งอัตโนมัตินะทุกคนนะ อ่า อันนี้เป็นกระปุกของมันนะ เราก็น้ำมันเติมนี้นะ เราก็เดินสายเดินสายเราก็เดินตรงนี้นะตัวเอง นี่ เดินสายเราก็เดินตามโค้งมานะทุกคนนะ ลงมาแถวนี้อืม นี่สายมัน มาดูปลายสายนะทุกคน นี่ปลายสาย นี่ปลายสายก็อยู่ตรงนี้นะ เป็นที่หยอดโซ่แบบกึ่งอัตโนมัตินะทุกคน วิธีใช้งานก็ นี่นะแล้วก็หมุน หมุน ขวานะหมุนตามเข็มนาฬิกานะ ประมาณสี่สิบห้าองศาอันนี้ลูกศรเราก็ดูลูกศรนะทุกคนลูกศรอยู่ตรงนี้ปุ๊บ สี่สิบห้าก็ ประมาณ แถวๆนี้นะ อ่าหมุนมา ปุ๊บแล้วน้ำมันก็จะหยด นี่มันก็จะหยดอยู่ตรงนี้นะ อ่า ประมาณนี้นะวิธีใช้งานนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราลองหมุนดูนะ โอเค นี่นะทุกคนนะเราก็มาดู นี่เห็นไหม มันก็จะหยดละ มันก็หยดไปเรื่อยๆนะทุกคนอ่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ กระปุกนี้เป็นของ บี เอฟ นะ เราก็ได้สั่งมาจาก แอปส้มนะทุกคน แล้วก็ปิดไว้ โอเค ประมาณนี้ พอเราหมุนปิดมันก็จะหยุด หยุดไหลนะนะ สภาพโซ่ก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ